ฝากข่าวเราชาววัฒโนไทย ทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมาน
กราบสวัสดี คุณครูที่ปรึกษาที่เคารพ และกราบสวัสดี ท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ดิฉันขออนุญาตนำเสนอการประมวลภาพกิจกรรมทั้งหมด ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
อาวิชา การศึกษามาดังเดิมเพิ่มทวี สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝากข่าวศักดิ์ศรีแห่งลานนา จงวัฒนาสถาพรชั่วดินฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝากข่าวศักดิ์ศรีแห่งลานนา จงวัฒนาสถาพรชั่วดินฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน ฝ ขาวเราชาววัฒโนไทย ทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมานฉันท์ ร่วมสามัคคีไมตรีมีต่อกัน เคยร่วมชั้นร่วมสถานการศึกษา รวมครูและอาจารย์ประสานวิทย์ ร่วมจิตอารีและมีเมตตา พุทธิจริยา พลาอัตวิชา การศึกษามาเดินเดินเพิ่มทวี สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเหล่าน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าขาวศักดิ์ศรีแห่งล้านนา จงวัฒนาสถาพรช่วยฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าขาวศักดิ์ศรีแห่งล้านนา จงวัฒนาสถาพรช่วยฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน ฝ่าขาวเราชาววัฒโนไทย ทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมานฉันท์ ร่วมสามัคคีไมตรีมีต่อกัน เคยร่วมชั้นร่วมสถานการศึกษา รวมครูและอาจารย์ประสานวิทย์ ร่วมจิตอารีและมีเมตตา พุทธิจริยา พลาอัตวิชา การศึกษามาเดินเดินเพิ่มทวี สีฟ้าสดใสวิไลด เด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าข้าวศักดิ์ศรีแห่งลานนา จงวัฒนาสถาพรชั่วดินฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าข้าวศักดิ์ศรีแห่งลานา จงวัฒนาสถาพรชั่วดินฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน ฝ่าข้าวเราชาววัฒโนไทย ทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมานฉันท์ ร่วมสามัคคีไมตรีมีต่อกัน เคยรวมชั้นรวมสถานการศึกษา รวมครูและอาจารย์ประสาน
และนี่ก็คือการประมวลภาพกิจกรรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางคณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ
การศึกษามาดังเดิมเทิดทวี สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนาน